สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดู เป็ดนะครับว่าไปไข่ตรงไหนมั่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ เริ่มไข่ทุกตัวแล้วนะครับก็ ไปนับดูจำนวน นะครับเหมือนไข่จะเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นเมื่อเช้านะครับตอนให้อาหารเช้า นะครับให้อาหารเป็ด เหมือนเขาจะแอบมา ทางพงหญ้านะครับ แถวข้างบ้านเดี๋ยวเรามาดู ว่าเขาไข่ไว้ตรงไหนมั่ง ตรงนี้ทำที่ให้เขาไข่นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาเอานี่ แต่เหมือนตรงนี้ก็จะไม่ไข่ นะครับ แต่เขาจะมาชอบไข่ตรงไหนมั่ง นี่ครับท่านผู้ชม นี่หนึ่งใบนะครับ คอยเขาเลือกเอานะครับเราก็ปล่อยนะครับ เพราะช่วงนี้หน้าหนาวแต่ถ้าหน้าฝนไม่ได้นะครับ ถ้าหน้าฝนนะเขาไข่เราก็ต้องเก็บเลยเพราะเดี๋ยวไข่จะเสีย นะครับ เดี๋ยวไปดูทางนี้มั้งนะครับ อันนี้เป็นข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวเขาเดินมาทางนี้แหละ มาดูมีไหมโอ้แอบอยู่นู่น นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว กล้องมาด้านนี้ปึ๊บ นะครับท่านผู้ชมโอ้โห เยอะทีเดียวครับท่านผู้ชมนะครับ กี่ใบเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใบ เจ็ดแปดนะครับ แปดใบนะครับเดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เขาไข่ตรงนี้นะครับดูว่าเขามากกไหม แต่ถ้าไม่กกก็ เราก็ต้องเก็บไปกินนะครับแต่ทีนี้เป็นข้างบ้านนะครับ เนี่ยครับถ้าออกไปทางนี้นะครับก็เดี๋ยวมีหมามีอะไรเดี๋ยวเราค่อยดูเขาห่างๆอีกทีหนึ่ง นะครับ เราไปดูว่า เขาไข่ตรงไหนมั่งนะครับ นะครับก็ให้เขาเลือกนะครับให้เขาเลือกเอาบางทีจัดไว้ให้เขาไข่ เขาไม่ไข่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ ดูตรงนี้ก่อนนะครับ มันมีไข่ไหม ตรงนี้จัดไว้ให้เขาไข่นะครับก็ไม่ไข่ ตรงนี้มีไหม อ้าวตรงนี้มามีครับท่านผู้ชม นี่ไข่ละ นะครับ ก็จะใช้นะครับ มานั่งเก่านะครับมานั่งยาวเก่า แล้วก็สังสีปิดนะครับ มาดู นี่นะครับ นี่ แต่เดี๋ยว นี่เขาจะมาไข่นะครับท่านผู้ชม กี่ฟองครับเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ฟองเนาะ 3 4 5 6 7 8ก็ปล่อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเอากล้องลอดเข้าไปข้างในหน่อย นะครับ เยอะนะครับ นะครับแล้วก็ปล่อยให้เขาไข่ช่วงนี้ก็เริ่มไข่ทุกตัวแล้วนะครับ ก็เริ่มต้นจาก20ตัวนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอ้โหลอง นะครับ บางทีทำให้เขาไข่เขาก็มาไข่ นะครับบางจุดแต่บางจุดเขาก็เลือกที่ไข่เองนะครับ ก็ อย่างที่ว่าครับปลูกเรือนตามใจผู้อยู่นะครับเขาไข่ตรงไหนเราก็คอยดูแล้วกันนะครับ เนี่ยก็เป็น สระน้ำนะครับเวลาเขาไข่เนี่ยก็เราต้อง มีสระน้ำให้เขาเล่นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นมะนาว เดี๋ยววันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็จะ เอาปุ๋ยขี้หนูนะครับมาใส่โคนมะนาวนะครับเดี๋ยวก็จะรดน้ำสักหน่อยนะครับ เพราะเริ่มแห้งแล้ว เนี่ยก็มีต้นกล้วยต้นอะไร นะครับ ก็จะมีน้ำ ให้เขาเล่นนะครับ แล้วมีแหนนะครับเขาไป อากาศร้อนๆนะครับหรือเขาไข่เสร็จนะครับ เขาจะลงไปเล่นน้ำนะครับอันนี้ก็ขุดเองนะครับ ก็อันไหนที่เราทำได้เราก็ทำนะครับ จริงๆขุดก็ไม่ได้ยากนะครับแล้วก็เอา ถุงพลาสติกนะครับ เอามาปูนะครับนี่ก็ได้ ให้ที่เป็ดเล่นน้ำนะครับ นี่150 บาทเองนะครับ150แล้วก็ลงแรงเรานิดนึงนะครับก็ประหยัดต้นทุน นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นที่อนุบาลนะครับ ที่อนุบาลเป็ดนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู นะครับ นะครับ ก็จะมี รำละเอียดนะครับฝายข้าวแล้วก็อาหารเป็ดเล็กนะครับแล้วก็วิตามิน นะครับวิตามินแล้วก็ ผมก็จะให้เนี่ยตำลึงนะครับ เดี๋ยวให้เป็ดเข้ามากินนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม น่ารักเลยทีเดียวนะครับก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นะครับ อันนี้18ตัวนะครับ ก็ยังเหลืออีกหลายชุดนะครับที่ยังไข่ไปเดี๋ยวเราไปดูไข่เป็ดกันต่อครับ เดี๋ยวเขาอยู่กับลูกเขานะครับ นะครับ นะครับท่านผู้ชม ก็สังสีปิดนะครับ เอาอะไรมาปิดอย่าให้ลมพัดนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้เขา เหมือนเมื่อเช้าเหมือนจะมาไข่อยู่นะครับ เป็นตู้เก่านะครับ เดี๋ยวเขามาไข่ไหมบางทีเขา ช่วงนี้ก็ไข่กระจัดกระจายนะครับเพราะว่า บางทีเขาก็แย่งกันไข่นะครับ ในที่เดิม เขาก็เปลี่ยนที่ไข่ไปเรื่อยนะครับก็ให้เขาเลือกเอา ลองเปิดดูโอ้โหนี่ก็ ไข่เต็มแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับ กี่ฟองไม่รู้เนี่ยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาไม่ฟักก็คงต้องเก็บไปกินนะครับ เนี่ยพอไข่เสร็จเขาก็จะเอาอะไรมาปิดคลุมๆไว้ เดี๋ยวลองช่วยกันนะ นะครับ เขาก็จะมาแอบๆอย่างนี้ เนี่ย นะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเขาก็จะปิดนี่ นะครับ นี่เขาจะมาคุมๆไว้ นะครับเช้าๆก่อนไปทำงานนะครับให้อาหารเป็ดแล้วก็มาดูไข่ นะครับเดี๋ยวท่านใดที่สั่งไข่เป็ดนะครับ ก็ตอนนี้ก็คอยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะ ให้ ขยายพันธุ์ก่อนนะครับ ก็เป็นการทำไข่เป็ดของผมนี่ก็คือจะเป็นอาหาร ที่ทำเองนะครับก็เป็น หยวกกล้วยนะครับลำละเอียดแล้วก็จุลินทรีย์กล้วยน้ำว้านะครับ บางทีจะให้ตำลึงไปมั่งอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ผักตบชวามั่งครับตามที่มีในพื้นถิ่นนะครับ ก็ ไข่นี่ ก็จะออกเป็นสีเหลืองครับจะไม่เหมือนสีแดงนะครับไข่แดงนะครับจะออกสีเหลืองนะครับ จะไม่เหมือนไข่แดงในตลาดนะครับเพราะว่าเรา เลี้ยงแบบอินทรีย์นะครับเป็นไข่เป็ดก็คือตามใจชอบครับเป็ดชอบอะไรเราก็ เอาอาหารธรรมชาติมาเลี้ยงมาดูแลเขานะครับ นะครับเรามาดูนี่กี่ฟอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28ถ้า28ฟองเนี่ยแสดงว่า ไม่ได้ไข่ตัวเดียวนะครับน่าจะไข่หลายตัว นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูว่าเขา จะเข้ามาฟักหรือเปล่านะครับถ้าเขาไม่เข้ามาฟักเราก็ เก็บไปให้ลูกค้าที่สั่งจองไว้นะครับ เราก็ปล่อยให้เขานั่นไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มไข่แบบ <laughs> เขาก็หาพื้นที่เขาเองนะครับเรา จัดให้เขา ไข่เขาก็ไข่มั่งนะครับไม่ไข่มั่งอันนี้ก็จะเป็น น้ำ วิตามินนะครับให้เขานะครับ อันนี้ก็เป็นไก่นะครับ ก็เลี้ยงคู่กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มโตแล้ว นะครับอันนี้ก็ได้น่าจะได้ประมาณ1 สัปดาห์นะครับ1 สัปดาห์ ช่วง แรกเกิดถึง3 สัปดาห์เนี่ยเราต้องดูแลนิดนึงอาหารเขาต้องถึงนิดนึงอันนี้ผมก็จะให้ใบตำลึงไว้นะครับ เดี๋ยวไปดู อย่างนี้ก็ ตัวนี้ก็เดี๋ยวลุ้นอีกทีนะครับ ผมก็ นะครับพอดียังฟักไม่หมดนะครับ ก็เปิดไฟ แล้วก็เอาอะไรมาปิดไว้นะครับ เพิ่มความร้อนนะครับ บางทีเขาจะฟักนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าเขาฟักวิธีนี้ก็ได้ผลนะครับ วันนี้ผมทดลองดูนะครับ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางโน้นบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มฟักแล้วครับท่านผู้ชม นะครับเริ่มมากกแล้วนะครับ ก็นี่ก็จะได้อีกชุดหนึ่ง นะครับเพิ่งเข้ากก เข้ามากกเนี่ย2 วันนะครับเพิ่ง2 วัน นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ นะครับ นี่ก็ เต็มเลยนะครับ ก็ไข่เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ไข่เกือบทุกตัวแล้วไข่ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวจะปล่อยให้เขาขยายพันธุ์เต็มที่หน่อยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าท่านใดนะครับที่สั่ง ไข่เป็ดอารมณ์ดีหรือไข่เป็ดออร์แกนิกนะครับที่ เลี้ยงจากอาหารแบบอินทรีย์นะครับ ก็คอยนิดนึงครับเดี๋ยวเรา จะพยายามขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ ก็ นี่ก็ไม่พอส่งนะครับก็เดี๋ยวขายตามบ้านนี่ก็ ไม่พอแล้วนะครับ ก็นะครับลองทดลองเลี้ยงดูนะครับ ท่านใดที่ มีประสบการณ์นะครับ ก็แลกเปลี่ยนเข้ามานะครับเพราะว่าคือการเรียนรู้นะครับมีตลอดเวลานะครับท่านใดมีประสบการณ์ในการเลี้ยงเป็ดนะครับก็เข้ามาแนะนำเข้ามาติชมได้นะครับก็ยินดีแลกเปลี่ยนนะครับ ท่านใดอาจจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับเพราะว่าช่องของเราเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนในการถ่ายทอดเรื่องราวอยู่แล้วนะครับมีอะไรแนะนำติชมยินดีนะครับสำหรับเช้านี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานกัน นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ